ฮ่า เรียบร้อย แต่เอ๊ะ ทำไมผ้าถึงเช็ดน้ำได้นะแล้วผ้าเปียก พอเช็ดน้ำแล้วผ้าก็เปียกแทน แต่ทำไมพวกของเล่นน่ะโดนน้ำแล้วไม่เปียกอ่ะ อืมน้องๆช่วยพี่เยลอ่านหนังสือหน่อยสิคะ เดี๋ยวพี่เยลจะไปอ่านหนังสือแป๊บหนึ่งนะ ไปอ่านหนังสือหาคำตอบกันดีกว่า อืม อ๋อ พี่เยลเข้าใจแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะ วัสดุแต่ละชนิดเนี่ยเขามีคุณสมบัติในการดูดซับน้ำที่แตกต่างกัน ดังนั้นเนี่ยเราจึงนำไปเป็นวัตถุที่นำมาใช้ประโยชน์ที่แตกต่างกัน วัสดุบางชนิดนะคะนำมาผสมกันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเป็นวัสดุแบบชนิดใหม่ขึ้นมา หรือเราเนี่ยต้องเลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานนะคะ โดยที่เราต้องพิจารณาจากคุณสมบัติของวัสดุนั้นๆ ซึ่งบางวัสดุเนี่ยเราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างคุ้มค่าเลยทีเดียวละ แล้วของเล่นของใช้วัสดุต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดเลย มีทั้งตุ๊กตาผ้า พลาสติก รถไฟเหล็ก มีทั้งผ้าห่ม มีทั้งขวดน้ำ มีแม่เหล็ก มียางลบ ซึ่งรอบตัวเราเนี่ยมีวัสดุต่างๆมากมาย เช่น พวกของเล่น พวกของใช้ต่างๆ ซึ่งทำจากวัสดุที่แตกต่างกันหรือเหมือนกันแล้วแต่ชนิดนะคะ โดยที่วัสดุเนี่ยเขาจะมีสมบัติที่แตกต่างออกไป เช่น ขรุขระ เรียบ มันวาว หรือว่ายืดได้ หรือว่าแข็งนั่นเอง บางชนิดก็งอได้ มีสีใส มีสีทึบต่างๆ อ่า ทีนี้เนี่ยพี่เราจะมาชวนน้องๆทำการทดลองไปด้วยกัน เกี่ยวกับการทดสอบการดูดซับน้ำของวัสดุนะคะ พี่เราจะมีพลาสติก มีผ้าฝ้าย มีกระดาษ แล้วก็มีอลูมิเนียมฟอยล์ แล้วก็เตรียมน้ำเนี่ยสี่แก้วเท่าๆกัน โดยที่เอาปากกาเนี่ยขีดไว้ อ่า ให้ทุกแก้วมีระดับน้ำเท่ากัน เรามาดูกันเลย ต่อมาเราจะนำวัสดุสี่ชนิดนี้มาทดลองโดยการจุ่มลงไปในแก้วน้ำและค้างไว้สิบวินาที มาดูกันเลย อ่ะ จุ่มลงไปพร้อมกัน นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ครบสิบวินาทีแล้ว คีบทั้งสี่ชนิดขึ้นมาค่ะ แล้วรอให้น้ำหยดออกให้หมด อ่า แล้วเรามาสังเกตระดับน้ำที่เหลือในแก้วกันเถอะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นไหมว่า ระดับน้ำที่จุ่มโดยผ้าฝ้ายเนี่ยเหลือน้อยที่สุด แปลว่าผ้าฝ้ายเนี่ยดูดซับน้ำไปที่ตัวเขานั่นเอง แต่น้องๆลองสังเกตพลาสติกกับอลูมิเนียมฟอยล์นะคะ ระดับน้ำเนี่ยเหลือเท่าเดิมเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาไม่ดูดซับน้ำนั่นเอง ส่วนกระดาษเนี่ยระดับน้ำลดลงมาจิ๊ดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่ากระดาษก็สามารถดูดซับน้ำได้นะคะ แต่ว่าไม่เยอะมากเนื่องจากกระดาษเนี่ยมีความบาง หืมทีนี้เนี่ยเราจะมารู้จักสมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมของวัสดุกัน เฮ้ยตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้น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 มากๆเลย โอ้ย โอ้ยไม่น่ากระโดดเยอะเลยหัวชนปูน โหว่าแต่ปูนนี่ทำมาจากอะไรเนี่ยทำไมแข็งขนาดนี้โอ้พี่เอาหัวโนเลยเจ็บ อ๋อ อ่านหนังสือแป๊บนึงนะจะได้รู้ว่าปูนทำมาจากอะไร อืมหนังสือเขาบอกว่าปูนเนี่ยทำมาจากหิน ทรายน้ำแล้วก็ซีเมนต์เมื่อแบบทุกอย่างผสมกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะค่อยๆจับตัวกันเป็นก้อนและแข็งแรงมากๆถ้าเขาแห้งเสร็จนะคะหรืออีกอย่างนึงเนี่ยน้องๆเคยเห็นกระปุกออมสินไหมคะที่เรียกว่าเปเปอร์มาเช่อ่าเป็นการผสมกันระหว่างกระดาษกับกาวเมื่อนำกาวกับกระดาษมาผสมกันแล้วเนี่ยยียีให้ละเอียดเข้าๆกันเนี่ยและนำไปตากแห้งพอเขาแห้งปุ๊บเขาก็จะคงรูปร่างนั้นแล้วก็แข็งแรงนั่นเองเหมือนตอนเด็กๆที่พี่เยลมีเวลาเก็บตังค์ได้เนี่ยมีเงินใช่ไหมก็จะเอาไปหยอดในกระปุกออมสินที่ทำมาจากเปเปอร์มาเช่นั่นเองซึ่งสรุปได้ว่าเนี่ยวัสดุเนี่ยบางชนิดที่นำมาผสมกันแล้วนะคะจะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไป อาจจะแตกต่างจากวัสดุที่นำมาก่อนผสมในตอนแรกนั่นเอง อืมเป็นอย่างนี้นี่เอง อ่ะแล้วเราจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ยังไงนะ ขอเปิดหนังสือแป๊บนึงนะ อืม อ่า เจอแล้ว จักรยาน อ่าซึ่งจักรยานเนี่ยจะประกอบด้วยซี่ล้อรถตัวรถมือจับแล้วก็ยางล้อรถนั่นเองตัวจับเนี่ยเขาทำมาจากยางทำให้เวลาเราจับเนี่ยถนัดมือแล้วก็ไม่ลื่นอ่าส่วนตัวรถเนี่ยทำมาจากโลหะทำให้มีโครงร่างที่แข็งแรงแล้วก็ซี่ล้อรถเนี่ยทำมาจากโลหะเหมือนกันทำให้ ล้อรถมีโครงร่างที่แข็งแรงเช่นกันแล้วก็ยางรถทำมาจากยางคุณภาพดีทำให้เกาะถนนได้ดีไม่ลื่นนั่นเองค่ะแล้ววัสดุบางชนิดเนี่ยเราสามารถนำมาดัดแปลงได้นะเช่นกางเกงยีนใส่ไปแล้วใช่ไหมคะเบื่อแล้วเปลี่ยนแบบดีกว่าเอาไปตัดไปแต่งให้เป็นกางเกงยีนตัวใหม่ได้เลยอ่าพี่เรารู้แล้วว่าวัสดุบางชนิดเนี่ยสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้โดยที่ไม่ต้องให้คุณแม่ซื้อให้บ่อยๆอืมภูมิใจในตัวเองจังเลยคุณแม่จะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อให้บ่อยๆแล้วเช่นอะไรบ้างนะที่พี่เราสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่โดยที่ไม่ต้องซื้อบ่อยๆเช่นดินสอหรือเสื้อผ้านั่นเอง หรือว่านำขวดพลาสติกที่ใช้แล้วนะคะนำมาทำเป็นกระถางต้นไม้ การใช้ซ้ำเนี่ยช่วยลดขยะและลดโลกร้อนด้วยนะ
โอ้น้องๆดูนี่สิรอบๆตัวพี่ปอเต็มไปด้วยของเล่นเลยของเล่นเยอะแยะไปหมดเลยใช่ไหมครับอ่าน้องๆรู้ไหมว่าของเล่นแบบนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าวัตถุต่างๆที่อยู่รอบตัวเราแต่วัตถุเนี่ยทำจากวัสดุที่แตกต่างกันอ่ะเดี๋ยวพี่ปอจะให้ดูอะไรนะนี่เลยอันนี้คืออะไรครับน้องๆขวดใช่ไหมขวดเนี่ยเราเรียกกันว่าวัตถุนะครับวัตถุนะแต่ว่าวัตถุทั้งสองอย่างที่เรียกว่าขวดเนี่ยทำจากวัสดุที่แตกต่างกันวัสดุคือสิ่งที่นำมาทำนะอย่างเช่นอันนี้ทำมาจากพลาสติกใช่ไหมครับส่วนอันนี้ก็ทำมาจากแก้วนั่นเองเรามารู้จักวัสดุอันแรกกันเลยนั่นก็คือไม้นั่นเองนะเราลองดูไม้นะไม้เราได้ไม้มาจากไหนครับน้องๆมาจากต้นไม้ใช่ไหมต้นไม้ที่อยู่ในป่านะครับต่างๆเนี่ยที่เราตัดออกมาเนี่ยก็จะเป็นท่อนใหญ่ๆเนี่ยที่เราเรียกกันว่าซุงนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราก็ซุงเนี่ยมาทำการเลื่อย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 นะครับก็ได้มาเป็นชิ้นเล็กๆลงนะครับซึ่งเราก็สามารถนำไม้เนี่ยไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ตู้เตียงต่างๆเอามาปลูกบ้านก็ได้นะครับเพราะว่าไม้เนี่ยมีคุณสมบัติก็คือหนึ่งมีความแข็งแรงทนทานสองไม่เป็นสนิมนะครับแต่ถ้าโดนน้ำบ่อยๆเนี่ยไม้ก็สามารถผุกร่อนลงได้นั่นเองส่วนนี้ก็คือยางนะครับยางเนี่ยมีความเป็นไงครับยืดหยุ่นใช่ไหมนี่เราเห็นไหมว่ายางที่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างดูนี่เลย โหเยอะแยะเลยเห็นไหมนะครับอ่ะคราวนี้ยางเนี่ยมีด้วยกันสองแบบนะครับก็คือจากที่มาจากธรรมชาติแล้วก็จากมนุษย์สร้างขึ้นมาจากธรรมชาติก็อย่างเช่นต้นยางพาราแบบนี้นะครับซึ่งยางเนี่ยอย่างที่บอกไปมีความยืดหยุ่นแล้วก็ไม่นำความร้อนแล้วก็ไม่นำไฟฟ้าด้วยครับ